สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนนะครับตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ห้าตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่าแอนกับเลิฟซีนใหญ่หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันสตอแมนบอกว่าวันนี้วันที่ห้าตุลาคมแล้วสินะที่คุณอนันต์ชัยชัยเดชฉายาทนายกระดูกเหล็ก ประกาศว่าผมจะเด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือนเนี่ยนะครับ อนันต์ชัยเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับผมได้รับมอบอำนาจจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ให้ไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษจุดๆๆกับพวกต่อปปช.รับรองว่างานนี้เนี่ยตำรวจส่วนใหญ่เกือบทั้งประเทศคงจะดีใจกันแล้วครับ และก็คงจะถูกใจคนที่รักความยุติธรรมอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นคำพูดของอนันต์ชัยก็รอฟังกัน ดาวดวงนั้นจะเป็นใครหรือว่าสะเทือนระดับไหน แต่ถ้าไม่เป็นอย่างที่คุยเอาไว้เนี่ยทนายกระดูกเหล็กนั่นแหละครับจะต้องสะเทือนซะเองนะครับ พูดถึงตำรวจเมื่อวานนี้ผบ.ตร.ป้ายแดงอย่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยก็ไปเป็นประธานประชุมมอบแนวทางการบริหารงานราชการตำรวจเป็นครั้งแรกนะครับ มีการประกาศนโยบายบริหารราชการสิบนโยบายด้วยกัน หนึ่งคือปกป้องเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สองคือเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ที่สร้างความเดือดร้อนเอารัดเอาเปรียบหรือกระทบต่อการดำเนินชีวิตโดยปกติสุขของประชาชน สาม ป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมรูปแบบใหม่ สี่ แก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติอย่างเป็นระบบ ห้า ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสถานีตำรวจให้มีความพร้อมในการดูแลประชาชนอำนวยความยุติธรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง หก พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทั้งความรู้ทักษะยุทธวิธีคุณธรรมจริยธรรมและมีการฝึกอบรมทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด พัฒนาระบบฐานข้อมูลและนำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ แปด บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสยุติธรรมตรวจสอบได้ เก้า พัฒนาคุณภาพชีวิตสวัสดิการขวัญกำลังใจและความสามัคคีของข้าราชการตำรวจและสิบเน้นภาวะผู้นำในทุกระดับผู้บังคับบัญชาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา นี่แหละครับ ไม่มากไม่น้อยและถ้าหากว่าหนึ่งปีได้เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้เอาสักห้าข้อกันแล้วกันผมก็ใคร่ขอร้องคุณเศรษฐานายกช่วยต่ออายุราชการให้กับผบ.ตร.ท่านนี้ไปอีกสักปีสองปีนะครับ ขอแค่นี้แหละครับ หวังว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยคงจะไม่ค้อนเอานะครับ อ่ะแต่นั่นแฟนคลับน่าจะทั้งค้อนทั้งงอนไปแล้วล่ะครับเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยดูจะเลิฟซีนร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมเองจากที่ได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างแต่พลันที่อ่านจากแนวหน้าออนไลน์เขารายงานบอกว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดกันมาตั้งแต่เริ่มเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นฉากหวานเลิฟซีนหรือว่าอารมณ์ดราม่าของพระนางคู่นี้แอนทองประสมกับอนันดาเอเวอริงแฮมในละครเกมรักทรยศ เคมีทะลุจอเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับออกมาแต่ฉากแรงและก็เชือดเฉือนกันแบบได้โล่เลยทีเดียวล่าสุดเนี่ยเห็นแล้วก็ต้องอึ้งกับฝีมือการแสดงกับฉากที่อนันดามาส่งลูกชายกลับบ้านหมอเจนซึ่งเป็นเมียเก่าหรือแอนนั่นแหละครับ พอเจอหน้ากันเนี่ยก็ไม่วายจะจิกกัดกันด้วยความแค้นแต่ถ่านไฟเก่ามันร้อนนี่สิครับหมอเจนก็เลยขอรื้อฟื้นและด้วยความแซ่บของเมียเก่า อาทินซึ่งก็คืออนันดาเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคว้าตัวมานัวเนียถึงทรวงอย่างหิวกระหายกันเลยทีเดียว ด้านหมอเจนนี่ก็ไม่เบานะครับยั่วผัวเก่าได้อย่างเผ็ดสุดเลยผู้ชมเตรียมจิกหมอนรอกันเลยนะครับ ยังอีก แนวหน้าออนไลน์เนี่ยรายงานต่อบอกว่าเบื้องหลังฉากเลิฟซีนสุดเร่าร้อนนี้นะครับผู้กำกับก้าววิรดาและเออบุญญาณแห่งค่ายจูเวนายค่อนข้างซีเรียสครับมีการส่งแอนแล้วก็อนันดาไปเวิร์กช็อปกัน แล้วก็มาคุยกันก่อนว่า limit เนี่ยประมาณไหน จากนั้นก็ให้ทั้งคู่เนี่ยมาดูดีไซน์เลิฟซีนว่าจะเล่นกันยังไงโดยเปิดโอกาสให้ทั้งคู่เนี่ยช่วยกันออกไอเดียด้วย ทั้งสองคนเริ่มสนิทกันหลังจากเวิร์กช็อปแล้วก็ผ่านการถ่ายทำฉากถึงเนื้อถึงตัวกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็เลยเล่นกันได้แบบเต็มที่แบบไม่ตะขิดตะขวงใจ ก่อนที่จะเริ่มถ่ายเนี่ยผู้กำกับก็ให้ทั้งคู่มาซ้อม blocking ต่างๆเนื่องจากเป็นเลิฟซีนใหญ่ที่ใช้พื้นที่หลายส่วนในครัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะอาหารข้างกระจกหรือบนโซฟาก็ตาม เฮ้อ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับ อ่ะใครที่ไม่เคยเห็นคุณแอนทองประสมเลิฟซีนร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยคืนนี้ถึงสี่ตุลาต้องเปิดดูช่องสามนะครับหลังข่าวผมเนี่ยบอกกับตัวเองเลยว่ากูจะไม่พลาดเด็ดขาด